เมื่อชายหนุ่มครับตกงานต้องกลับไปบ้านเกิด แต่ดันเจอโทรศัพท์ปริศนาครับสามารถพูดได้แถมขอความช่วยเหลือจากเขาแลกกับเงินมหาศาลและก็ตำแหน่งประธานใหญ่บริษัทครับเป็นคุณจะทำยังไงกับซีรีส์นี้ครับผม Unlock My Boss ปลดล็อกทีเครื่องนี้มี CEO ครับ แกจะบอกว่าซีรีส์นี้มีทั้งหมด 12 ตอนนะครับ เป็นซับไทยนะครับ ลงในสตรีมมิ่ง Netflix แล้วก็ Prime Video ส่วนตัวโดย Netflix นะครับผม เป็นซีรีส์ครับที่สร้างมาจากเว็บตูนครับ ซึ่งเข้ากับยุคสมัยนี้มากๆครับ เพราะเป็นเรื่องของบริษัทครับที่คอยพัฒนาระบบ AI แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ นั่นเองครับที่ดูสนุกไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะครับ แถมมีฉากเนี่ยหลุดขำเยอะมากๆเลยครับผม เป็นการดูที่feel good มากครับผมนะครับ เรื่องราวในเรื่องนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ว่านี้ครับผมได้หายตัวไปแบบปริศนาครับ ซึ่งก็ไปอยู่บริเวณแถวหุบเขาครับใกล้กับบ้านเกิดของพระเอกนั่นครับผม ซึ่งนะครับขณะเดียวกันเองครับตัวพระเอกที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเขาก็ทำการออกหางานทำเรื่อยๆครับแต่ว่าทำที่ไหนก็ไม่รอดสักที่โดนไล่ออกหมดครับแถมบ้านที่เช่าอยู่ก็หมดสัญญาพอดีครับทำให้ตัวเขาเนี่ยตัดสินใจกลับมาบ้านเกิดเพื่อมาหาพ่อแม่ของตัวเองนะครับผมจนมีโอกาสครับได้ไปเดินเล่นนะฮะคนเดียวนะครับบริเวณหุบเขาด้านบนครับแต่ก็ต้องตกใจครับเพราะว่านะครับได้เจอโทรศัพท์ปริศนานะครับแถมพูดคุยกับเขาด้วยครับผมแกเวเราก็ตกใจใช่ไหมซึ่งนะครับไอตัวโทรศัพท์เทวนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือนะครับขอความช่วยเหลือเขาครับซึ่งนะครับไอคนในสายเนี่ยก็คือจำเหตุการณ์ก่อนหน้าไม่ได้ว่าทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้ครับซึ่งนะครับแกบังเอิญว่าไอสายที่ว่านะครับเป็นคนนะฮะจากประธานบริษัทที่พระเอกเนี่ยเคยสมัครงานไว้แต่ไม่สามารถผ่านได้ครับผมโดนปัดตกครับ ซึ่งก็ทำให้พระเอกเนี่ยเฮ้ยสนใจและก็อยากปลอมไปเป็นนะครับประธานบริษัทนั้นจริงๆครับซึ่งนะครับเหตุผลที่ต้องเข้าไปคือเพื่อสืบหาความจริงให้ได้ว่าทำไมครับร่างของประธานบริษัทที่ว่านี้ที่โดนสิงอยู่เนี่ยใครถึงอยู่สภาพนี้ครับผมซึ่งก็ได้กับข้อแลกเปลี่ยนครับก็คือเงินมหาศาลครับทำให้พระเอกสนใจก็ตัดสินใจทำข้อตกลงร่วมกันนะครับผมแล้วก็ไปเริ่มแผนการสืบหาความจริงต่างๆครับแต่พอเริ่มสืบไปสืบมาเนี่ยดันมีคนตุยมากขึ้นเรื่อยๆครับพระเอกนะครับก็เลยเป็นเขาเรียกว่าถูกนะครับเพ่งเล็งจากเป้าหมายของบริษัทคู่แข่งเลยครับผมซึ่งบริษัทคู่แข่งเนี่ยเขาก็รู้ความลับบางอย่างครับของประธานบริษัทที่ว่านี้ครับผมแถมแกจะบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยเก็บพลิกไปพลิกมานะครับอยากจะบอกว่านะครับพล็อตเนี่ยน่าสนใจมากๆครับผมส่วนตัวเนี่ยคิดว่าซีรีส์ก็ทำถึงเนี่ยชอบเรื่องของ AI มากๆนะครับผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่เกิดขึ้นใน part ก่อนหน้านี้จะมาใช้ช่วง part หลังเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้คดีในเรื่องนี้พลิกเลยครับผมแกโคตรเจ๋งเลยครับผมส่วนนักแสดงที่เราชอบเป็นพิเศษก็เป็นแสดงเด็กที่เป็นลูกประธานนะแกเออน้องเขาเล่นดีมากคือแบบเราดูเราจะร้องไห้ตามแล้วคนเด็กมันคิดถึงพ่อเนาะนะครับถือว่าทำดีมากๆเลยถ้าสนใจซีรีส์นะครับแนวเบาสมองนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับเราจะได้เห็นนะครับมุมมองของ AI ในอีกมุมมองหนึ่งก็สามารถดูได้ครับกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ